สวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวเฟรชชี่ Food ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมานึ่งข้าวเหนียวโดยใส่กระทะไฟฟ้ากันนะคะมื้อนี้มีเทคนิคมาฝาก ก็คือเทคนิคเฮ็ดจั่งใดให้ข้าวที่เฮานึ่งแล้วเก็บไว้ได้โดนนะคะ เทคนิคแบบง่ายๆค่ะ ที่หลายๆคนมองข้ามเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะนี่นะคะข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้นะคะ เวลาที่เฮาแช่ไว้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะพอมันได้แล้วมันจะมีแบบน้ำแบบสีขาวๆสีขาวขุ่นแบบเนี้ยนะคะให้เฮาเทน้ำเนี่ยถิ่มแล้วก็ ล้าง ข้าวเหนียวจนกว่าน้ำมันจะใสเด้อค่ะ มันจะเฮ็ดให้ข้าวที่เฮา นึ่งไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้โดนนะคะเฮาก็ล้างข้าวออก ล้างออกแล้วค่ะ ล้างจนกว่ามันจะใส อีก ประมาณ 2-3 น้ำนะคะ มันก็จะใส แล้วข้าวเฮาก็จะสามารถเก็บไว้ได้โดนนะคะ โดยที่มันจะบ่เหม็นบูดบ่หยังเลยนะ น้ำเริ่มใสแล้วอีกสักรอบ ซาวออกอะค่ะซาวให้สะอาด เห็นไหมคะเริ่มใสแล้ว อีกล้างอีก เอาใส่ผ้าขาวค่ะผ้าขาวบางที่เรา เตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป จะใส่วิธีเทก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเทน้ำขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ ดึงผ้าที่เราเตรียมไว้ขึ้นมา ชุบหกซะเนาะ นะคะ บีบน้ำออกค่ะมาที่นี่ มันจะเฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่ค่อยแฉะ เนี่ยค่ะ บีบน้ำออก ค่ะหลังจากนั้นค่ะ เอาใส่ เนี่ยค่ะ ร่างถึงของกระทะไฟฟ้าวางลงเลย ชุบ ปิดฝาค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเดี๋ยวเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะข้าวเฮาที่นึ่งไว้ก็สุกได้ที่แล้วค่ะโอ้แทนแทน สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้องข้าวเฮาสุกแล้วมาที่นี้เฮาก็แบบ ปิดไฟปิดไฟ แล้วเฮาก็จะ แพ็คใส่ถุงค่ะ ก็จะแพ็คใส่ถุง เขาเนี่ยเฮาบีบน้ำออกแล้วมาพี่น้องข้างล่างมันก็จะบ่ค่อยแฉะเนาะเฮาก็เอาใส่ถุงแบบนี้ทำให้ดู ควัน ให้ไอน้ำมันออก ให้ควันมันออกไงเนาะเนี่ย ใส่ยังสีเลยมันหวนก็ ใส่เข้าไปในถุงผู้ใดมีกระติบข้าวเหนียวก็ใส่กระติบข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เด้อ นี่แหละ นี่ เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งถุง วางไว้ นี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งถุงเดี๋ยวเฮ็ดต่อให้แล้วก่อนนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ข้าวเหนียวเขาก็แพ็คใส่ถุงไว้เนาะพี่น้องไผมีกระติบข้าวเหนียวก็ใส่กระติบข้าวเหนียวเด้อค่ะอันนี้บ่มีกระติบข้าวเหนียวเขาก็ใส่ถุงพลาสติกไว้ถ้ากิน เนาะเก็บไว้ได้โดนพี่น้องวิธีเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆเทคนิคแบบมันง่ายๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ